คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Real Time Gamer ค่ะเพื่อนค่ะคลิปนี้อยู่กับเกม Songkran Splash นะเพื่อนค่ะหรือว่าสาดน้ำสงกรานต์ของค่าย PG ของเราอีกเช่นเคยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าอากาศร้อนแบบนี้ต้องเล่นเกมแบบนี้เท่านั้นค่ะ ถึงจะชุ่มฉ่ำหัวใจค่ะเพื่อนค่ะไปสาดน้ำสาดใจกันเลยค่ะเพื่อนค่ะอยู่ในค่าย PG ของเรานะคะ อยู่หน้าเกมเรียบร้อยค่ะ มีเครดิตเข้ามา 1,100 ไปกันเลยค่ะ นาทีนี้เปิดเทอร์โบนะคะ bet 10หมุนค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าจะดับความร้อนได้หรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวนะเพื่อนเนาะอากาศเมืองไทยนี่รู้สึกว่าสับสนปนเปนะคะ ไม่รู้ฤดูไหนเป็นฤดูไหนเนาะเพื่อนเนาะโอ้นะคะ จะหนาวก็ไม่หนาวจะร้อนก็ไม่ร้อนนะคะก้ำกึ่งก้ำกึ่ง เกมนี้ก็นะคะใช้ scatter 3ตัวอาศัยตัวคูณค่ะเพื่อนขาตัวคูณจะอยู่บนถังน้ำนะคะ รวมกันลงมาแตกอยู่ข้างล่างค่ะเพื่อนขาอ่ะยิ่งได้ตัวคูณเยอะยิ่งได้รางวัลเยอะไปกันเลย จังหวะนี้หมดไปแล้ว10หมุน ขอปรับเล่น bet 30ค่ะ มาถือว่าน่าจ่ายมาดีอยู่ไม่หมดเยอะเท่าไหร่ วายมาแบบนี้หมับเข้าไป หมับเข้าไปมาดูกันว่าจะสาดน้ำสาดใจได้กำไรบวกออกไปอยู่ที่เท่าไหร่ scatter กับวายคล้ายๆกันนะเพื่อนนะดูดีๆนะคะ แต่ว่าพื้นหลัง scatter เป็นสีม่วง พื้นหลังวายเป็นสีเหลืองโอ้เคยและแบบหน้าแหกเล่นไปเอ๊ะนึกว่าตัวเองเข้าไม่ใช่นะคะวาย <laughs> อ่ะก็นะเพื่อนขาดูดีๆนะคะอ้าวจังหวะนี้โอ้โหรูปผู้หญิงมาคูณ5โอ้โหเรียบร้อย225 250ช็อตนี้แบบสวยๆเฮ้ยมาดิ เอาไปค่ะแบบนี้เคแถวหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ยเกมนี้ก็เป็นเกมโปรดอีกเกมหนึ่งค่ะเพื่อนขาคูณเยอะจ่ายหนักนะคะอ่ะไปมา scatter 3ตัว ปกติ scatter 3ตัวลงยากนะ แต่ว่าเกมนี้รู้สึกว่าจะลงง่ายอยู่นะคะ มาดูกันว่าเราจะได้เล่น feature หรือเปล่าไปค่ะ ไปดูไปดูไปดูตัวคูณยังไม่เยอะตัวอุ้ยเสียดาย10แถว3นั่นไง scatter มาแล้ว2ตัว นึกว่าจะได้เล่นนะคะ ตอนนี้โอ้โหร่วงลงมาแบบว่า เฮ้ย10ไปโอ้ย10ไม่มานะคะลุ้น10 2รอบ3รอบกับเมื่อกี้โอ้โหเอแถว3ไปที่รัก นั่นไงได้วายมาสวยๆค่ะ ไปกันต่อ10แถว2มา โอ้โหไม่เข้านะคะ รับมา205บาท scatter ค่ะที่รักค่ะ scatter ค่ะอุ้ยไม่มานะคะ10แถว1ไหม โอ้โหได้แว่นตานะคะ เรารุ้น10กี่รอบแล้ว10ไม่มาให้เราเลยลูกบอลแถว3เฮ้ยนั่นไง10มาอีกแล้ว10มาอีกแล้วแล้วก็ไม่ลงอีกแล้วนะคะโอ้โห10นี่ทำให้เราแบบว่ารุ้นฟรีไปกี่รอบแล้วเนี่ยโคตรแป๊กกับ10นะ นั่นไงเอาอีกแล้วอุ้ย scatter ค่ะเปิดช่องแบบนี้ค่ะจะได้เล่นหรือเปล่าเพื่อนขา สำหรับใครนะคะที่ยังไม่กด subscribe ช่องกดไว้ได้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะลงคลิปใหม่ให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันค่ะเพื่อนคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้เล่นเกมไหนอยากจะให้รีวิวเกมไหนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยค่ะเพื่อนค่ะเอาเรียบร้อยค่ะจังหวะนี้ไปกันเลย12หมุนฟรีมาดิโอ้โหนะคะเมาส์มอยซอยหยวกนะคะ free game เข้าได้เล่น feature จนได้นะคะมาถ้าสมมติว่าอยู่ใน feature มันไม่ตัดตัวคูณทิ้งเพื่อนขามันยิ่งจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะอ่ะมาค่ะ441แล้วตอนนี้ ไม่ได้บอกหวยนะเพื่อนขาตัวคูณนะคะอ่ะไปกันต่อจังหวะนี้แว่นตาถึงไหม แว่นตาถึงหรือเปล่า2แถวหน้า2แถวหน้าโอ้โหไม่ถึงค่ะช็อตนี้รับมา234เรียบร้อยไปกันต่อเลยอีก7หมุนนะเพื่อนขาคูณ18กันไปเลยตอนนี้เอาตัวคูณตอนนี้19 3ไปแล้วโอ้โหบอกแล้วว่าตัวคูณนะเพื่อนขามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญบวกหนักบวกโหด ไปค่ะตอนนี้ได้ทุนคืนเรียบร้อย อีก5หมุนตอนนี้ขอเป็นกำไรล้วนๆมาขอเป็นกำไรล้วนๆนะคะเฮ้ยมาค่ะ12 11 5แล้วโอ้โหตัวคูณมาอย่างโหดตอนนี้ โอเคมาแบบนี้อุ้ยเรียบร้อยค่ะเม็ดนี้เป็นพันนะคะ ไม่ธรรมดาเข้ารางวัลก้อนโตสิครับรออะไรนะคะโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกค่ะไปกันเลยค่ะหวานเจี๊ยบไป1ดอกนะคะจังหวะนี้อุ้ยทะลุเมกะมา 1,260 มาครับผมมาครับผมคูณ34ตอนนี้โอ้โห นะมาไปกันต่อไปกันต่อเรียบร้อยค่ะโอ้โห12หมุนของเรานะคะจบมาที่เงินรางวัลรวมทั้งหมดค่ะเพื่อนขา 2,277 กับ12หมุนฟรีนะคะอ่ะก็นะเพื่อนขาขอเป็นตัวเลขกลมๆค่ะมาโอ้โหกำไรตอนนี้ไม่ธรรมดานะเพื่อนขาอ้าวยังได้ต่อเนื่องตัวเลขกลมๆยังได้ต่อเนื่องค่ะคูณ5มาดิแบบนี้เฮ้ย อย่าหาทำนะคะอย่าหาทำนะคะอยากได้เป็นตัวเลขกลมๆมา โอ้โหเรียบร้อยค่ะเพื่อนขาอ่ะก็นะเพื่อนขากำไร 1,100 โอ้โหดับร้อนได้เลยนะเพื่อนขาอ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องให้กันด้วยนะคะและสำหรับคลิปนี้ได้กำไรแล้วก็แยกย้ายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า